สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับไปอยู่กันในเกมเดิมที่เราคุ้นเคยแล้วก็เล่นกันมา ไม่ได้ยาวมากแต่ก็บ่อยมากๆนะครับ นั่นก็คือ Pet Simulator X นะครับ เย้ ซึ่งก็ตอนนี้เนี่ย หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปเรื่องเจ้าไข่ตัวไข่ใบนี้ไปนะครับ ว่าเราจะได้รับฟรีทุกๆเที่ยงกับเที่ยงคืนของประเทศไทยเนาะซึ่งก็ ตรงนี้เรากำลังจะได้แล้ว แล้วก็ไม่รู้ทำไมเนี่ยผมคลิกอันนี้ผมคลิกไม่ได้เลย เนี่ยคลิกอันนี้ยังได้อยู่ แต่ว่าคลิก กล่องของขวัญไม่ใช่ดิ เป็นเหมือน gift ไม่คลิกไม่ได้เลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม น่าจะเป็นบั๊ก แล้วก็ ผมก็มีสัตว์เลี้ยงมาก เยอะแบบเยอะมาก มีตัวหนึ่งเนี่ยก็คือผมไปซื้อมาเนี่ย มีตัวหนึ่งซื้ออีกตัวหนึ่ง trade มานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อ๋อจะไข่เหมือนเดิมเนาะผมก็ไปซื้อมาตัวหนึ่งคือเขาเป็น trade นะครับ แล้วเขาให้เจ้าตัวนี้กับไข่ใบนั้นมาพอดีผมก็เลยเอาไปเลย3 billion ละกัน แล้วก็ ผมก็มี เจ้าตัวไหนนะ ตัวพวกนี้ผมจะไม่ได้ว่าผมซื้อมาเท่าไหร่ หรือว่าเยอะขนาดไหนนะครับ แล้วก็เนี่ยผมก็ fill ไปเยอะๆเนี่ย ทั้งหมดนี่เลยบางครั้งก็ขี้เกียจแล้วก็บางตัวก็อยู่ใน daycare นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ไปซื้อเจ้าตัวนี้มา นั่นก็คือ เจ้า ตัวไหนนะ นี่ตัวนี้ ซื้อมาน่าจะหนึ่งจุดเท่าไหร่จำไม่ได้ 1.3 กว่าหรือ 1.41 เออใช่ 1.41 billion ครับ งั้นก็เดี๋ยวเรามารออันนี้ดีกว่า แล้วก็ อันนี้ระหว่างรอนะครับ ก็คือเราจะต้องรีบทำ quest มาก เพราะว่า ตอนนี้เรามี 32 ใช่ไหม อันนี้คือผมทำมาจนถึงประมาณอันที่ 83 นะครับ ซึ่งก็ มี 150 เราเหลืออีกครึ่งเวลานะครับ ก็คือเราเหลืออีกครึ่งหนึ่งแล้วก็จะจบอีเวนต์แล้วเรียบร้อย ฉะนั้น ครึ่งหนึ่งก็คือ 75 ใช่ไหม ฉะนั้นตอนนี้เราเกินครึ่งแล้ว แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ายิ่งไปเรื่อยๆ เราจะต้องยิ่งใช้ดาวเพิ่มขึ้น ฉะนั้นก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ อ้าว <laughs> โธ่ ก็ Dark Matter เนี่ย อันนี้ก็คือตันแน่นอน ส่วน Mythical เนี่ย ตอนแรกมัน10 อันนะ แล้วก็ผมก็ทำไปเรื่อยๆ จนเหลือแค่ 2 แต่ผมงงมากครับ เพราะว่า Mythical O เนี่ย 2 ดาว hatch 10 แต่ว่า 3 ดาว hatch 3 <laughs> คืออะไร คือแบบไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือว่าเป็นความผิดของผู้พัฒนาเกมที่เขาใส่ผิดนะครับ แล้วก็ sell ใน Trading Booth แต่ว่าเราจะยังไม่ sell เพราะว่าเหลืออีก 2 นาที เดี๋ยวเราเอาขอก่อน แต่อันนี้ก็ยังคงเอาไม่ได้เนาะ งั้นก็ เราไป fill เพชรระหว่างรอดีกว่านะครับ เหลืออีกตั้งเยอะ มาเลย เอาเข้าไปให้หมด ตอนนี้ตรงนี้น่าจะได้ประมาณ 10 ตัวนะครับ นี่ 10 ตัว พอดีปุ๊บ 38 วิเท่านั้นครับ โอเค เอาอันนี้เข้ามาให้หมด น่าจะได้ โอเค น่าจะได้ 11 quadrillion พอดี ตัวนี้ผม fill มาได้ shiny นะครับ เดี๋ยวกะจะเอาไป Dark Matter เนาะ เราจะได้ประมาณตัว 70 กว่า quadrillion นะครับ ซึ่งผมก็อยู่ใน daycare ตอนนี้ <laughs> แล้วก็ เฮ้ย 15 วิ โอเค ได้ ตอนมีครั้งหนึ่งที่ผมก็เคยรออย่างนี้แล้วได้ไปแล้วนะครับ แล้วก็รอบนี้จะเป็นรอบที่ 2 ที่เราจะได้เอง ส่วนอีก 3 อันก็คือน่าจะซื้อหมด เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมเคยได้ไป 2 รอบแล้วนี่แค่นี้เหลือชั่วโมงกว่าอันนี้นะครับ คือตัวที่ผมบอก แล้วก็ผมเนี่ยน่าจะ Dark Matter ตัวพวกนี้ไปนะ ตัวนี้เราจะได้ประมาณ100กว่า 100กว่า quadrillion แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยมัน 62 quadrillion มั้ง ตอนพอได้ปุ๊บเราจะได้ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ อ้าว ทำไมเราไม่ได้ไข่ เราได้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันถึงเวลาแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ what what ทำไมเราไม่ได้ แล้วทำไมเพื่อนเขาถึง ทำไมเขา ถึงมายืนออกันอยู่ตรงนี้ เกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมเราถึงปีนได้แค่คนนี้คนเดียว เออ นี่ไง นี่ไงเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าไข่อยู่ไหน โอ้แสดงว่าเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ อู้ นี่ไง เอิมขอโทษนะ แต่ว่าอะไร Tricky Egg มันเขาบอกว่ามัน available มันคือมันได้เฉพาะคนที่ verify แล้วเป็น premium VIP แล้วก็ dedicate player ไม่ได้เหรอ What ก็คือต้องเป็น player ที่ verify แล้ว แต่ของเราเป็นแค่ไฟล์นะ เป็นแค่แฟน เออแฟน What เกิดอะไรขึ้น พินถาม นี่ไงเราเป็นแฟน แต่เรายังไม่ได้ verify ผมเข้าใจแล้ว ถ้า verify นะ verify น่าจะต้อง follow Twitter เขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ผมยังไม่มี Twitter ไงโถโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก็ได้ โอ้โถเอ้ย แต่เอาจริงอันนี้เราฟาไปไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไม เพราะว่ามันก็เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์ เพราะว่าเราเปิดไว้มันก็เนาะ <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไร ผมว่าเราทำ quest น่าจะมีประโยชน์กว่าเลยนะ โอเค มาแล้วหา boost ผมว่าเราควรที่จะซื้อฮิวสักตัวหนึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้ผมจะเก็บเงินก่อน เก็บไว้เป็นแบบเป็นร้อยร้อย billion เลย แล้วก็ค่อยเอาไปซื้อตัวฮิวที่มันแบบ rare ๆอะไรอย่างนี้นะครับ มา ตอนนี้เรา boost เรามีอยู่เท่านี้นะครับ ฉะนั้นก็ผมว่าเรา exit ดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา เราขายราคาให้มันถูกกว่านี้เพราะผมขายแบบนี้มาเยอะมากแต่ก็ไม่ได้เลยนะ ขายไม่ออกเลยครับโอเคมาเอามาประมาณสักเท่านี้12ตัวมากสุด เราจะขายไปสัก ผมว่าเราขายสัก5 million ได้ไหม 5.5555555 55 million ลองดูเพราะว่าปกติเราขาย 9.99 ก็มีคนซื้อนะแต่พออัปเดตนี้มาคือไม่มีคนซื้อเลยอะ ถ้าเกิดราคานี้ไม่มีคนซื้ออีกนี่ <laughs> เปลี่ยนเซิร์ฟอย่างเดียวครับอันนี้อะไร 1.85 โอเคราคาตอนนี้มันตกลงมากครับเจ้าไข่ Seller Egg เนี่ยเพราะมันได้บ่อยไงแล้วมันได้เยอะแล้วก็ได้ง่ายด้วย แค่ทำ quest นิดเดียวเราก็ได้แล้วระหว่างรอนี้เราควรที่จะโอ้ shiny โอ้โห 18.5 billion เหนื่อยใจ คนก็ไม่ซื้ออีกเนาะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกมนี้เกิดอะไรขึ้นขนาดอย่างนี้แล้วคนยังไม่ซื้ออีกนะเนี่ย หรือว่าคนเขามีเยอะแล้วความจริงคนเขาก็น่าจะซื้อไปขายได้ประมาณสักแบบ10 ล้านนะครับประมาณนี้ ไม่เป็นไร คนไม่ซื้อไม่เป็นไร ระหว่างรอเราจะไม่เปลี่ยนเซิร์ฟเราจะยืนหยัดอยู่ตรงเซิร์ฟนี้แลกได้8ไว้ครับ4 8 32ใช่ไหมแต่ไม่มั่นใจนะว่ามันจะเพิ่มเป็น5หรือเปล่าอันนี้เอาไปทำไมไม่รู้อันนี้ก็เหมือนกันเรามีตั้งเยอะอยู่แล้วนี่อันนี้แหละของดีเอามาเอามา เอามา เอานี่มาแล้วอันนี้จะเอามาทำไมอ่ะ เอาไปทำไมอ่ะ เดี๋ยวสเก็ตบอร์ดเราเอาไปทำไมเรามี <laughs> อยู่แล้วไม่ใช่ว่ามี2อันนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค เราได้ Seller Egg มา2ใบครับ เราจะไม่เปิดแน่นอนเพราะว่า มันเกลืออย่างแน่นอนแล้วอีกอย่างเราได้ Pet Index มาแล้วเราไม่มีทางได้ฮิวแน่นอนเพราะว่าโชคเราทุกคนก็น่าจะรู้ว่า โชคเรามันจะเป็นยังไง <laughs> โอเค เก็บไว้เดี๋ยวเราค่อยมา ขายทีเดียวอันนี้เราค่อยขายตอนอีเวนต์หมดอันนี้ก็โอ้ทำไมราคายังสูงอยู่เลยอ่ะ อันนี้โอ้โหอันนี้ราคาต่ำมากแล้วครับจากตอนนั้นยังแบบ100 billion อยู่เลยนะอันนี้ก็เรามีกี่ใบแล้วเนี่ย4 8 12 16 18ครับอันนี้ล่ะโอ้โหเฮ้ยอันนี้ราคาต่ำกว่าอีกแล้วเนี่ยอ๋ออันนี้ยังสูงกว่า Hype Gift อันนี้ก็ปกติโอ้โหอันนี้ขึ้น30 billion แล้วครับ โอเค Quest Egg ยังเหมือนเดิมอันนี้33แล้วอันนี้ล่ะ 1.68 อันนี้ 1.44 ก็ยัง ทำไมอันนี้ดูเหมือนราคาขึ้นอะพวก Exclusive เนาะ ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้ที่เราซื้อมาโอ้โห คือตอนนั้นราคาประมูลผมจำได้เลย ต่ำสุด 6 billion นั่นคือต่ำสุด แล้วเราได้มาประมาณ 1.6 billion และตอนนี้ 13 ถึง 15 billion ว้าว ของดีเข้ามาซะแล้ว ทำไมอันนี้เขายังไม่รู้อีกอะว่าราคาเท่าไหร่ โอเค โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ยังคงไม่มีใครซื้ออีกเนาะ <laughs> โอ้ โธ่โอ้โห นี่ไง 13 ถึง 15 billion ครับ เพื่อน ทำไมเพื่อนไม่ซื้อกันเลยอ่ะ อุตส่าห์ลดราคาให้ตั้งขนาดนี้แล้วนะ มา เราจะไปชื่นชมตัวอะไรดี โอ้โห ตัวพวกนี้ อันนี้ไททานิก2ตัวเลยเหรอเนี่ย หรือว่าตัวใหญ่ น่าจะตัวใหญ่ Huge Cupcake 54.1 billion ครับ ตัวไหนนะที่ราคาถูกๆ คัพเค้ก 5.1 billion ตัวที่ถูกๆ น่าจะ slime แปะโอ้โห 80 อันนี้ 77 โอ้โห อันนั้นถูกกว่าเยอะ 51 billion นะ ตัวอะไรอีกตัวนะ Huge Hell Rock อันนั้นน่าจะสูงแล้วแหละ Hell Rock เอาอะไรเพื่อน ว่าไง ต้องการอะไรครับ อู้ ไม่เอาอะเงินไม่พอ โอ้โห ให้ทิคีเอกมาด้วย โถ เรามีแล้วตัวนี้โอ้นี่ Hell Rock โอ้โห ราคามันเป็นงี้ อันนี้คงจะเป็นฮิวที่ถูกสุดและ เราแค่เข้าไปดูราคามันหน่อยนะครับ ว่าคนเขาตั้งราคาขึ้น เยอะกว่าปกติหรือเปล่า แล้วก็ไปขายของนี่แหละ เขาไม่ warp มาให้นะครับ เราหาบูธโล่งๆ นี่ บูธนี้ บูธนี้ โอเค ราคาขายถูกๆ ตอนนี้คือเป้าหมายของผมอันต่อไปนะ ก็คือเป้าหมายที่จะเข้า pro server ให้ได้ เราต้องมีคิวทั้งหมด 10 ตัวด้วยกันครับ โอเค หาตรงนี้ โอเค ไม่มีเลยอ่ะ แสดงว่าเขาอาจจะออกไปแล้ว ไม่ก็อาจจะขายไปได้หรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันครับ โอ้โห หิว โอ้โห เยอะมาก ไม่มีอะไรน่าซื้อเลยตอนนี้ มีแต่คนขายแบบตั้งราคาแบบโอ้โห อันนี้เท่าไหร่ 77 โอเค ก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้ปั่นราคาแบบขนาดนั้น ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 9.8 billion บวกกับแบงก์อีก 73 ก็เป็น 82 billion โอเค น่าจะซื้อได้แหละ แต่ว่าผมยังไม่ซื้อเพราะว่าเรามีคิวอยู่แล้วตัวหนึ่งที่ก็ล็อกไว้แล้ว ทำไมราคาเป็น question mark อีกแล้ว มีอยู่ 40,000 กว่าตัวนะครับ โอเค คือมัน <sighs> อ้าว กดผิดอีกโท คือเราจะต้อง ผมว่านะ เราต้องไม่ restore boost ก่อน เราหา boost อะไรดีๆกว่านี้ไหม มีอีกไหม หรือว่ามีดีดีอยู่แค่นี้ จริง มีดีอยู่แค่นี้ <sighs> สิ่งที่เราคงต้องยอม มา ขายทั้งหมดนี้ไป เอาไปก่อน1 gem รอให้คนซื้อให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มครับ โอเค แค่นี้ แค่นี้ก่อน เพราะว่าตัวพวกนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วอะ ตัวนี้ไปด้วยละกัน 30 quadrillion ก็ขายสัก 30 million ก็พอประมาณนี้ ปกติที่ผมเห็นเขาก็ขายเนี่ย 30 million บางคนก็ขึ้นไป100 million เลย ฮะ ไม่มีใครซื้ออีกเหรอเนี่ย What ผมว่าผมมีวิธีแล้ว อ๋อโอเค ไม่ต้องทำวิธีแล้ว เราได้แล้ว <laughs> โอเค เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราต้อง ขายไปราคาเท่าไหร่นะ ลองดูก่อน 9.99 million ใช่ไหมโอเค เพื่อนเขาซื้อไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเหลือแค่เพียงแค่เท่านี้ ขายไป 9.99 mil 990 โถ 99 million โอเค มา ไป วางเข้าไป 9.99 million ครับ ดูซิว่าเขาจะยังซื้อไหม ถ้าเขาไม่ซื้อแล้วก็ไปแล้ว ไปทำ quest ต่อ <laughs> เรามีอยู่1 star โอเค ตอนนี้เราไปถึงเท่าไหร่แล้วนะ ครั้งล่าเมื่อกี้ที่เราแลก 90 โอเค อันนี้จะได้เริ่มได้เป็น billion มาแล้ว โอเค เยี่ยม เราต้องการ gem โอ้โห ตรงนี้ไม่ค่อยมี gem เลย ที่เราแลกมาทั้งหมดเนี่ย8อันใช่ไหม ใช่ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค ใช่ ตลาดเงียบเหงามาก ไม่มีการซื้ออะไรเลย <laughs> คือแบบโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่า อันนี้ใช้งานได้ยัง ก็ยังไม่ได้ครับ โอ้โห โอเค ตรงนี้เขายังปลดล็อกอะไรกันไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ <sighs> ช่วงนี้คือ Pet Simulator คือแบบ ไม่ค่อย อัปเดตแต่ละอัปเดตไม่ค่อยน่าสนใจแล้วนะครับ อ่ะ save มาทำไมตรงนี้ต้องเป็นตรง Axolotl Ocean นะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราฟาร์ม quest ไปอย่างนี้เรื่อยๆดีกว่า งั้นก็โอเค งั้นคลิปนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้ามีอัปเดตอะไร เดี๋ยวผมก็ค่อยมาอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ก็เราจะดูซิว่าเราจะได้ทำ quest อะได้ถึงไหม quest เราเนี่ยจะถึงไหมเนี่ย 150 อัน ยิ่งอัปเดตต่อไปอาจจะ 200 เลยก็ได้ โอเค งั้นก็ ผมฝากไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ
金钱看齐，墙上写着“秦香莲”的三十。